สวัสดีวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ 大家好นะครับอ๋อพอดีนะครับ มีนักเรียนถามว่าอาจารย์ครับอยากฟังเรื่องผีที่ประเทศจีนครับ ผมเองเนี่ยไปอยู่ประเทศจีนเป็นนักศึกษานะครับ ตั้งแต่อายุ 18 ปี ตอนนี้ผมก็อายุ 33 แล้ว ก็จะมาเล่าเรื่องผีครับว่าเรื่องผีที่จีนที่ประสบเจอที่หอพักนั้นเป็นอย่างไรครับ หอพักจีนผมเนี่ยครั้งแรกที่ผมไปอยู่นะครับ จบม.6 จากประเทศไทยไปอยู่ที่คุนหมิงไปเรียนปรับภาษาครับ1ปี1เทอมครับ1เทอม ก็ออกจากประเทศไทยช่วงเดือนมีนาฮะปลายเดือนมีนาก็ไปอยู่ที่เมืองคุนหมิง คนไทยเยอะมากครับ ไปอยู่หอพักนักศึกษาต่างชาติครับผม ตอนนั้นเองก็ไปอยู่ชั้น 3 มี roommate คนไทย แต่พี่คนไทยเขาพักอยู่บ้านข้างนอก เขาก็เป็นเด็กทุนฮะเขาเลยแบบใช้สิทธิ์ทุนอยู่ในนี่แล้วเขาก็ไปจ่ายเอง ซึ่งคุนหมิงเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคือหอพักมันก็ถูกกว่าเซี่ยงไฮ้ฮะ ก็เราก็เดือนหนึ่งก็เดือนละ800หยวนไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเป็นคอนโดฮะ คอนโดหนึ่งถ้าหลังหนึ่งก็พันกว่าหยวนก็พันกว่าหยวนตีไป2,000หยวนอยู่กัน3คนก็ตกคนละ600-700หยวนฮะรู้นะค่าน้ำค่าไฟคนละ800หยวนแล้วกัน แต่ผมอยู่ข้างในฮะ ของผมอยู่ข้างในนี้ตกวันละ35หยวนก็100กว่าบาทก็พออยู่ไทยครับมีแอร์ไหมอยู่คุนหมิงไม่มีแอร์นะครับ แต่เป็นคล้ายๆคอนโดครับแต่ห้องน้ำรวม ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องก็คือพอผมไปอยู่หอพักเนี่ยก็เจอพวกนักศึกษาไทยที่มาจากมหาลัยแห่งหนึ่งในไทยเป็นราชภัฏนี่นะครับของกรุงเทพมาเขามาแลกเปลี่ยนฮะ1ปี1เทอมประมาณนั้น แล้วผมก็อยู่คนเดียวเอ้ผมก็งงเอ๊ะทำไมห้องชุดที่ผมอยู่คนเดียวไม่มีคนอยู่เลยก็สบายเลยครับใช้ห้องน้ำใช้อะไรได้พื้นที่ส่วนตัว แล้วผมก็ได้รู้จักพวกพี่ๆเขาที่อยู่ชั้น6ครับ แล้วผมก็สังเกตว่าชั้น3ผมเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นของผู้หญิงคือขึ้นบันไดขึ้นมาฮะฝั่งซ้ายมือเป็นห้องชุดผู้หญิง ฝั่งขวามือห้องชุดผู้ชายครับผมทีเนี้ยฝั่งผู้หญิงเนี่ยนานๆทีจะได้เจอคนได้ยินเสียงคน แต่ฝั่งขวามือผมเนี่ยอยู่คนเดียวตลอดเลย แล้วด้วยความอากาศที่อยู่คุนหมิงเนี่ยอากาศมันเป็นอากาศเย็นตลอด 25 องศาทั้งปีอะฮะคืออากาศดีตลอดไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ผมเองก็อยู่คนเดียวรู้สึกว่าเหมือนไม่อยู่คนเดียว บางทีได้ยินเสียงน้ำไหล บางทีได้ยินเสียงอาบน้ำในห้องน้ำผมก็งงพอผมเปิดประตูไปปุ๊บไม่มีคนเนี่ยผมเริ่มสงสัยแล้วข้อ2นะครับข้อ2ก็คือ มีบางวันเขาเอาเทียนมาจุดที่ราวบันไดชั้น3ผมก็งงเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเอาเทียนมาจุด ทั้งที่เรามีไฟ แต่ไฟที่ประเทศจีนเนี่ยจะเป็นข้อดีหน่อยคือเราเดินไปปุ๊บเนี่ยได้ยินเสียงเท้าเสียงเราผิวปากเนี่ยมันจะเปิดออโต้แต่ผมก็เข้าใจว่าเอ้าเขาจุดไฟทำไมก็เลยงง พอรู้จักรุ่นพี่ชั้น6ก็ไปเล่นชั้น6ครับไป ดูหนังคุยกันอยู่ชั้น6แล้วมีครั้งหนึ่งชั้น6รูมเมทเขาจะนอนก็เลยลงมาเล่นที่ห้องผม แล้วอยู่ๆวันหนึ่งกลางคืนนะครับประมาณเที่ยงคืนได้ เนี่ย เราเปิดประตูคุยกันในห้องตามภาษานะครับอาจจะมีกินน้ำองุ่นกินน้ำ เก๊กฮวยนิดหน่อยนะครับ ตามภาษาผู้ชายนะครับก็อยู่ๆปุ๊บ ทุกคนนิ่งทุกคนเงียบคือสถานการณ์มันอยู่ดีๆก็เงียบกิ๊บแล้วทีนี้ทุกคนก็หันไปมองที่ประตูห้องน้ำฮะคือประตูห้องผมเนี่ยเปิดไว้แล้วประตูห้องน้ำก็เปิดไว้แล้วประตูห้องน้ำแอดปิดเอง โอ้โหท่านผู้ชมไม่มีลมไม่มีอะไรนะปิดเองได้ไงอ่ะก็เลยพากันงง สักพักหนึ่งก็เลยพากันขนหัวลุก <laughs> ขึ้นไปชั้น6กันรีบวิ่งขึ้นไปชั้น6ระหว่างที่เหลียวลงมาท่านผู้ชมมันเห็นอะไรที่แบบ ตามเรามาที่เป็น คล้ายๆแบบควันสีขาวแต่ไม่ใช่ควันสีขาวคือทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเลยเฮ้ยพี่เห็นไหม พี่ดุยเห็นไหมพี่นัทเห็นไหมเห็นทุกคนไม่พูด แล้วสุดท้ายปุ๊บเราก็เลยมาสืบเท้าความว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไง มารู้ทีหลังว่าเป็นนักศึกษาเวียดนามผู้หญิงฮะเคยโดดตึกจากชั้น6แต่เป็นคนพักอยู่ชั้น3อาจจะเรียนเครียดอะไรพวกนี้แหละก็เลยโดดตึกก็เลยอาจจะเป็นวิญญาณเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ ผมก็ ไม่อะไรมากแต่อยู่มาวันหนึ่งช่วงหลับกลางวันฮะคืออยู่จีนเนี่ยจะพักเที่ยงแล้วถึงบ่ายสองจึงเริ่มเรียนต่อช่วงหลับกลางวันกินข้าวเสร็จก็เลยมานอนอยู่ห้องตั้งนาฬิกาปลุกบ่ายสอง วันนั้นเนี่ยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลีย แล้วอยู่ดีปุ๊บ เหมือนมีคนมาเคาะห้องเปิดประตูก็ไม่มาไม่มีคน พอหลับไปสักพักหนึ่งกำลังเคลิ้มเคลิ้มอ่ะกำลังเคลิ้มเคลิ้มมีเสียงเข้ามามีเสียงมายืนอยู่หน้าห้อง มีได้ยินเสียงคนยืนอยู่หน้าห้องแล้วก็พูดว่าสวัสดีค่ะเป็นภาษาไทย ผมก็เลยใจดีสู้เสือเปิดประตูไปบอมีคนไม่มีคน อันนี้ก็หลอนนะครับหลอนจริงๆอ่ะเรื่องที่สองครับอยู่ที่ พอผมย้าย จากคุนหมิงนะครับไปเรียนปริญญาตรีซึ่งตอนนี้ผมสอบชิงทุนได้ก็เลยเอาเลือกไปเรียนที่มหาลัยเซี่ยงไฮ้ที่นครหลวงเซี่ยงไฮ้นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ซึ่งบินจากไทยก็4ชั่วโมง อากาศที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะร้อนชื้นแบบบ้านเราฮะแต่ก็จะร้อนร้อนกว่า ซึ่งผมเข้าใจว่า <laughs> ผมเคยอยู่เมืองหนาวเนาะผมเคยอยู่เมืองอุณหภูมิตลอดแล้วคุนหมิงเนี่ยนึกว่ามันจะดีเหมือนคุนหมิงที่ไหนได้โหร้อนไปช่วงเดือนกรกฎานี่ร้อนร้อนกว่าไทยเลยร้อนแบบอบอ้าวเลยครับร้อนชื้น พอไปอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยอยู่ปีนึงไม่เท่าไหร่ครับพอปีที่2เท่านั้นแหละ ผมก็เอะใจเริ่มมีอาการผีอำผีอำบ่อย ผีอำบ่อยเริ่มอำบ่อยคือแบบความรู้สึกคือแบบ แต่อำเนี่ยไม่ใช่อำกลางคืนนะอำกลางวันช่วงสายๆที่เราเวลาพักผ่อนช่วงบ่ายฮะคือก็อย่างที่บอกฮะเรียนบ่ายเรียนเที่ยงเราเริ่มอีกบ่ายสองก็กลับมาหอพัก อยู่คนเดียวครับจังหวะนั้นอยู่คนเดียว เรารู้สึกแบบกำลังเคลิ้มหลับเหมือนมีอะไรเข้ามามิ่งมิ่งมิ่งเข้ามาคือผมเชื่อใจเลยผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมเคยโดนผีอำเนี่ยมันจะมีอาการแบบเดียวกัน กระดิกกระดุกกระดิกไม่ได้สายตามองสายตาชำเลืองมองข้างๆมองอะไรได้แล้วจังหวะนั้นเนี่ยได้ยินเสียงหัวเราะ หัวเราะคนหัวเราะเหมือนมันมานั่งเต็งหน้าอกเราเหมือนมีอะไรมานั่งเต็งหน้าอกหัวเราะคือแบบสะใจแล้วผมยิ่งสวดมนต์เนี่ย <laughs> มันยิ่งหัวเราะใส่ คนในที่โมโหมากผมตั้งสติได้ผมหลุดจากวังวนนั้นปุ๊บลุกขึ้นมาผมด่าเลยด่าเป็นภาษาไทยภาษาจีนเลย ก็เลยบอกว่า หนีใจหนีหน้าหลี่หัวใจหัวเจ้หลี่หัวมันปุ้ยย่างก็คือคุณอยู่มองหันคุณอยู่ตรงนั้นผมอยู่ตรงนี้อยู่คนละโลกพวกเราไม่เหมือนกันอย่ามากวนกันผมด่าโมโหตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีผีอำเลย อันนี้เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่แบบได้เจอฮะ ก็คือ ถ้าเป็นเด็กหอพักก็จะเจอประมาณนี้มั้งหรือเปล่าท่านผู้ชมที่เคยมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับคนที่เคยพักอยู่หอพัก <laughs> สำหรับคนที่เคยอยู่จีนก็คอมเมนต์หน่อยครับว่าคุณเจอแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ผีจีนน่ากลัวนะเอาจริงนะคือเราสวดมนต์ไทยไปมันก็ไม่รู้เรื่อง นะครับผีไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับใครๆก็เคยเจอแต่ผีไทยเนี่ยผมยังจะไปเล่า EP หน้านะครับแต่ตอนนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับเป็นการเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับขำๆสวัสดีครับ